พี่น้องเราจะลุกขึ้น ลุกขึ้นให้มันกระฉับกระเฉงในฝ่ายร่างกายด้วยเนาะ และเราก็จะลุกขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณด้วย ให้เราบอกจิตวิญญาณว่าฉันจะเดินในทางของพระเยซู เอาพูดที่ฉันจะเดินในทางของพระเยซู
จะเดินใน
เพราะเป็นทางเดียว
เพราะเป็น
ที่จะนำฉันกลับสวรรค์ อ่า ทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ทางนี้
แต่พระเยซูอยู่กับฉัน
แต่พระเยซู
โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์
โดยพระวิญญาณ
จะช่วยฉันให้ไปถึงสวรรค์
ช่วยช่วย
และพระเยซูอยู่บนสวรรค์
และพระเยซู
มองดูฉันอยู่ตลอดเวลา
มองดู
และอธิษฐานเผื่อฉันอยู่เสมอ อ่าเราจะเริ่มต้นด้วยการเดินด้วยกันนะพี่น้องนะ วันนี้เราไม่มีจอเราไม่มีนั่นก็คือให้พี่น้องเป็นจอนะคะเป็นจอ
โอ้ยบ่หาสิ
เอาลุกขึ้นมา
ต้องหาเนื้อ
ออกมาได้นะคะออกมาได้เพราะว่ามันไม่มีจอมันไม่บังนะคะ
เราจะเดินในทางของพระเยซู มาเจ็บได้ผมอยากมาแล้ว
พระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทาทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข ให้เราร้องและจินตนาการไปด้วยนะคะ
จะเดินในทางของพระเยซู
พระเยซูดูเราอยู่
มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา
ทรงช่วยเรา
เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว
ไม่หวั่นไหว
มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา
ทรงช่วยเรา
เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
เออเต้นมากันหน่อยกับเรา
สะบัดขาค่ะขา
พระเยซูดูเราอยู่นะพี่น้อง เราถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน ท่าเต้นเราก็ไม่เหมือนกัน
เราจะเป็นดังนกอินทรีแทงแก้ว แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีพลังสูงไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู
กางเขนอยู่ตรงหน้าเรา
พระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทาทรงอุ้มเรา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
อาเมน พี่น้อง ทางของพระเยซูนั้น มีพระสัญญาของพระองค์เป็นหลักประกัน มีกางเขนของพระองค์เป็นผู้ช่วยเรานะคะที่กางเขนของพระองค์นั้นมีการช่วยเหลืออยู่ที่นั่น พระองค์จัดเตรียมการช่วยเหลือไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องระลึกถึงไม้กางเขนของพระเยซูเสมอนะคะ ฮาเลลูยา
เพื่อนบ่ตามบ่ตัวเลยค่ะ
พี่น้อง ทางของพระเยซู มันราบรื่นไหมพี่น้อง
ไม่
บางทีก็ล้มลุกคลุกคลานใช่ไหมพี่น้อง บางทีก็ แหกโค้ง
แสลง
รถแสลง ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ให้เราตาย นะเราแหกโค้งแต่พระเจ้าก็ช่วยกู้เรา เพราะพระเยซูคือพระผู้ช่วยให้รอดพูดสิพี่น้องพระเยซู
พระเยซู
เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของฉัน
เป็นพระผู้ช่วย
แม้ฉันจะแหกโค้ง แต่ฉันก็จะไม่ตาย
แต่ฉันก็จะไม่ตาย
พระเยซูจะกู้ฉันคืนมา
พระเยซูจะกู้ฉันคืนมา
ฮาเลลูยา พี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักไม่ใช่ความเกลียดชังเนาะและความรักของพระองค์นั้น ยิ่งใหญ่มากเกินความเข้าใจของพวกเรานะคะความกว้างก็กว้างกว่า อะไรอะจักรวาลนะคะลึกกว่ามหาสมุทรกว้างกว่าท้องฟ้านะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราจึงต้องวางใจในพระองค์แบบไม่ต้องเข้าใจเนาะเราเราไม่เข้าใจทั้งหมดแต่เราวางใจในพระองค์เราเชื่อว่าพระองค์มีจริงและเราก็วางใจคือเอาความเชื่อของเราไปวางไว้ที่พระองค์ไม่วางไว้ที่อย่างอื่นเนาะพี่น้องเนาะในพระวจนะคำบอกเราไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักและความรักของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่มากๆเกินความเข้าใจของเราและก็สิ่งหนึ่งที่พระองค์ให้เรารับรู้ว่าพระองค์รักเราขนาดไหนคือรักจนยอมสละพระองค์เองสละพระองค์เองในพระเจ้าพระภาคพระบุตรคือองค์พระเยซูมาเพื่อตายไถ่บาปให้เราและฟื้นจากตายเพื่อนำเราให้รอดจากนรกได้ไปอยู่สวรรค์นิรันดร์กาลกับพระองค์แล้วก็แม้ว่าเรามาเชื่อในพระเยซูแล้วเราหลงทำผิดบาปไม่รู้มากแค่ไหนแต่พระองค์ก็ช่วยเหลือช่วยกู้เรากลับมายืนอยู่ในทางอันชอบธรรมทางที่จะไปถึงสวรรค์ก็คือทางของพระเยซูตลอดเวลานางรู้ว่าหลายคนก็มีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าถ้าเราไม่ผิดพลาดพลั้งเผลอถ้าเราไม่ได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าเราก็จะไม่ได้ลงลึกกับความรักของพระเจ้าในอีกมิติหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้นางอยากให้พี่น้องทบทวนชีวิตของเราว่าในความผิดพลาดพลั้งเผลอของเรานั้นพระเจ้าทรงแสนดีกับเราแค่ไหนพระบิดายาเวเป็นพ่อที่แสนดีของเราขนาดไหนนะคะ